มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ดีมาก ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว เนื้อกุ้งแน่นๆ ดีมาก จิ้มราดลงไปในหัวมัน แล้วเราก็ขูดหัวมันกิน ทุกคน มันอร่อยมาก น้ำจิ้มจวดๆ ดื่มน้ำสักครู่ฮะ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง kin-kub-ky อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน มื้อนี้พี่น้องได้พิเศษ ได้กุ้งมาบักหลายโตบักใหญ่ ก็เลยเอามาผ่าหัวพี่น้องแล้วครับ ย่างครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็ต้องทานอาหารสุกสะอาดกันแน่เนาะ อู้ เป็นตากินแฮงเบิ่งไตล่าพี่น้อง สิว่าจั่งใด ให้ข้อยว่าจั่งใด กุ้งแบบประมาณใช้ไซส์ประมาณ 7 ตัวโลครับ อันนี้แม่ค้ากะแถมมานำแน่นะ ก็เอามาผ่าหัวจั่งซี้ นะฮะ เพียเห็นบ่ นะฮะ ไป กินนำกัน กินกับผักแกล้ม แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะฮะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า คือจั่งตำบักหุ่งอะล่ะ เฮาก็มานะครับ เอามาโขกโขกโขก ตำตำตำ คือจั่งกินตำบักหุ่งนะ ไปกันเลย ข้อยสิได้กินแบบยาวๆ ไปเลยพี่น้อง แผ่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  มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน หัวมันนี่ ขออนุญาตครับ ขอกินหัวมันก่อน มันกุ้งนี่แบบฉ่ำๆ ฉ่ำๆ ไปเลย หวานมาก มันอร่อย ก็สิกินยากแหน่จักหน่อยนะกินกุ้งเนาะ หอมจิ้มแบบเดียว มันเหี่ยลงเสียดาย น้ำจิ้มจวดๆ ดีมาก ทุกคน มาเด้อมาได้กินข้าว เนื้อกุ้งแน่นๆดีมาก กินแบบเป็นตัวฮะบัวพากับมี่ แน่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ดีมาก ไม่มีแฟนแกะกุ้งให้ก็ต้องแกะกินเองแบบนี้แหละฮะ อย่าไปแคร์ฮะ กินเองก็ได้ เนี่ยหัวกุ้งเนี่ย กินลงไปหัวกุ้งเนี่ยตัวอร่อยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มราดลงไปในหัวมัน แล้วเราก็ ขูดหัวมันกิน ทุกคน มันอร่อยมาก ใครไม่กินหัวกุ้งนี่ถือว่าพลาดเนาะ นี่ปกตินี่ไปกินกับเพื่อนนี่แบบ นะฮะขอหัวกุ้งเลย มูกินโตกินไป เสียดายไม่ได้ย่างเตาถ่าน ถ้าย่างเตาถ่านนี่จะแบบ หอมถ่าน กุ้งตัวเบลเลอร์เลย จิ้มซีฟู้ดจิ้มลงไป จิ้มซีฟู้ดแม่ค้าให้มานิดนึงฮะไม่ได้ตำเองนะ อร่อยมาก เลมอนโซดา สดชื่น มา ตัวนี้นะฮะมันอาจจะไม่ค่อยแดงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามัน แบบฉ่ำๆมากอ่ะ ขออนุญาตขูดที่หัวกุ้งก่อนกินก่อน มันไม่แดงก็ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีหัวแดงแค่นั้นเอง สีอาจจะไม่สวยแต่ว่าเราว่า มันแบบมันอ่ะมันหอมอ่ะ ดีมาก ทำไมดีขนาดเนี้ย เนื้อเด้งหวาน พี่น้อง ไปหามากินเด้อปีใหม่นี่เฮ้า เนี่ยเนื้อกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ตามด้วยผักชี เข้ากันขนาด มันหลายๆจนขนาดต้องจัดใหม่นะพี่น้องเนาะ หัวกุ้ง มากินน้ำกัน ขออนุญาตทิ้งเปลือกบริเวณด้านข้างกันเด้อ เอาช้อนขูดลงไปหัวมันเนี่ย เยี่ยมเยี่ยม จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบกินตัวมันเท่าไหร่ เคยไปกินกุ้งกับเพื่อนนี่ให้เพื่อนหมดเลยนะฮะตัวเนี่ย มักกินหัวแห้ง อาจจะไม่ค่อยสุภาพหน่อยนะครับ คลิปนี้ ใส่มือแกะกินอย่างเดียว โตกำลังดีฮะ นักกามบ่จ้าแม่ค่ะ โลหนึ่งนักกามบ่จ้า หัวมัน หล่นลงไปในน้ำจิ้มฮะ ไม่ได้ปล่อยทิ้งไม่ได้ แซ่บ เสียงเย่เจยปะแซ่บ <laughs> นี่ชอบดูมากเลยนะครับเยเจยเนี่ย เบิ่งเล่าซุมือ เบิ่งเล่าจน อยากเฮ็ดน้ำเล่า ข้าวเดียวสิเบิดละพี่น้อง จังได ขออนุญาตขูดหัวมันกุ้งออกมากิน เนี่ย กินเลยฮะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม สวรรค์ ดีเลย จิ้มน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้ม ซีฟู้ด หอมกุ้ง ตีขึ้นมา เด้งดึบดับ เนื้อหวานมาก กัดแป้งลงไป ทางเย็นๆฉ่ำๆ จริงๆกินอย่างนี้ก็ฟินเหมือนกันนะกินแบบเป็นตัวแบบปกติอะแต่ว่า เห็นบ่ต้องหูดเบิดเด้ อย่าให้มันเหลือฮะ เรื่องแสบมันอยู่นี่ละ เนี่ยอย่าไปย่างให้มันสุกมากเอาแบบพอฉ่ำๆจิ้มกันจิ้มซีฟู้ด ลงไป ดื่มน้ำสักครู่ฮะ โอ้ยมีความสุขแห้งพี่น้องมือนี่ มา อีกตัวหนึ่งฮะ โชว์หน้าโชว์หลังโชว์หน้าโชว์หลัง ความฟินอยู่ที่หัวของมันและมันของมัน เนี่ยมันเลยฮะ มัน แซ่บ ขอโทษครับ แซ่บหลายแซ่บฮอตมือ หัวมัน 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 โอ้โห ดีอีหลี ชิมน้ำจิ้ม โอ้โห เอาละพี่น้อง มื้อนี้แซ่บหลาย แซ่บอีหลี กินกุ้งย่างนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นจั่งใดก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพกันดีๆ เด้อ กินของสุกนะครับ กุ้งนี่ก็ให้เอามาย่าง เอามาต้มให้มันเรียบร้อยก่อนจั่งกิน ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ได้ดูแลตัวเองไปนะครับ พี่น้องเอ้ย กินแซ่บกินนัวไปนำกันครับ กับ kin-kub-ky อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ สิได้มีกำลังใจ แล้วก็สิได้อย่าบ่พลาดนะครับ คลิปดีๆ นะ จากกี้คือเก่าเนอะ อ่ะ ลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ